เปลืองภาษีนักสิทธิหนักจริงๆ พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตนายตำรวจชื่อดังออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีนักสิทธิมนุษยชนออกมาตำหนิการเปิดซาวหลอนของกันจอมพลังว่าไปเข้าข้างเขมรได้ยังไงคุณไปเห็นใจเขมรได้ยังไงคุณเป็นสวกินเงินเดือนประเทศไทยคุณไม่ได้เป็นนักสิทธิมนุษยชนขององค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งชาติผมเคยออกมาเรียกร้องท่านแล้วว่าตั้งแต่เขมรมันเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่เซเว่นจนมีเด็กมีผู้หญิงเสียชีวิตทำไมตอนนั้นไม่ออกมาเรียกร้องนั่งเงียบทำไมกันเด็กแปดขวบเสียชีวิตทำไมท่านไม่ออกมาดิ้นไม่ออกมาโพสต์มาเรียกร้องที่เขมรมารุกรานประเทศไทยยึดครองประเทศไทยให้มันอยู่อาศัยมากว่า สี่สิบ ปีแล้วมันจะยึดเป็นของมันเองเราขับไล่ก็แล้วล้อมรั้วมันก็รื้อจัดม็อบมวลชนเอาเด็กเอาพระเอาคนแก่มาทำไมท่านไม่เรียกร้องบ้างที่เขมรใช้วิธีสกปรกแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจคุณจริงๆคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าผมบอกเสมอว่าคนไทยให้รักกันมีอะไรมันจะดีหรือไม่ดีอย่ามาตำหนิกันเรากำลังรบกับเขมรอยู่แล้วถามว่าการไปฉายหนังกลางแปลงเนี่ยเสียงมันจะดังแล้วเขมรมาอยู่ในพื้นที่ของไทยทำไมมึงออกไปสิเขาจะได้ฉายหนังให้ทหารดูเสียงที่เปิดไม่ใช่ได้ยินแค่เฉพาะเขมรคนไทยก็ได้ยินคนฉายก็ได้ยินกันจอมพลังเขาก็ได้ยินทำไมเขาทนได้มันโลกสวยเกินคุณอย่าเอามาพูดแบบนี้อีกเลยนะมีอะไรให้คิดถึงแผ่นดินไทยที่คุณได้อยู่อาศัยหน่อยเถอะครับผมเข้าใจบริบทของคุณอาจจะมีความห่วงใยในฐานะนักสิทธิแต่ผมเรียนถามคุณตอนเขมรมันยิงปืนใหญ่โดนคนไทยเสียชีวิตทำไมคุณไม่ออกมาเรียกร้อง